ครับ สวัสดีครับครับตอนนี้เราอยู่ก็ตลาดนะครับ
ครับ
คลองถม
ครับ
ครับ ตอนนี้คลองถมจะขายปกติขายอะไรบ้างครับ ขายเสื้อผ้า
ขายเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น แล้วก็รองเท้าแฟชั่นครับ
อืม ขายทุกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์แล้วก็
วันจันทร์
ช่วงเย็นจะขายอยู่ตรง ตรง ตรงตลาดฟรีมาร์เก็ตครับ ตรงข้ามร้านปลาหมึกครับ
อ๋อ
ช่วงเย็นวัน วันธรรมดาครับ
อืม ก็ราคาปกติไหม
ปกติครับ
เนาะก็มีมีส่วนมากมีรองเท้า
ถูก อ่า
อ๋อมีคนละครึ่งด้วยอ๋อรองเท้ารองเท้าแตะคู่เท่าไหร่ตาช่างดาวเนี่ย
มีครับ เอาแต่อันนี้คู่ละหนึ่งร้อยบาทครับ
คู่ละร้อยบาทโอเคนะ
ช้างดาวครับ
ช่างดาว อันนี้มาตรฐานเนาะ
ครับ
พวกกลุ่มเดียวก็ดาวเทียมอะเนาะกลุ่มเดียวกัน
ใช่ครับดาวเทียมจะหกสิบห้าบาทครับ
อันนี้ ดาวเทียมหกสิบห้าเอาถูก
ครับจะถูกกว่า
ถูก ถูกเนาะ โอเคครับ
ครับ
รองเท้าเนี่ยรองเท้าสตรีผู้หญิง
ใช่ครับ
อ่า คู่ละร้อยหมดเลยเนี่ย
เป็น เป็น เป็นบางรุ่นครับ มีหลายราคาหนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบเก้าอะไรประมาณนี้
โอเคครับ
ดูก่อนได้นะครับ
สนใจซื้อมาซื้อมาหาครับพ่อค้าชื่ออะไรเนาะรูปหล่อ
จิครับ
ชื่ออะไรนะ
จิครับ
จิ
ครับ
โอเคครับ
<chuckles>
คนโนนสูงเนาะ
ครับ
โอเคครับร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ
ครับ